เท้งเต้งเซ็งแพทองโพยเนี่ยเบี้ยวกระทู้สดชงสภาแก้ข้อบังคับการประชุม ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับรัฐบาลนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่า การตั้งกระทู้ถามสดคือปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันทันด่วนปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้และเอามาตั้งกระทู้ถามเพื่อให้นะรัฐบาลได้ทำการแก้ไขนะเพื่อให้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นแก้ไขได้ปัจจุบันทันด่วน แต่การที่วันนี้นะครับรัฐบาลเองไม่เข้ามาตอบกระทู้นะครับไม่เข้ามาสนใจเท่ากับไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณทำหน้าที่นะครับในการทำหน้าที่เนี่ยสภาคือเรื่องราวปัญหาต่างๆ เข้าไปอยู่สภาและสามารถพูดกันได้เต็มที่นะครับเพราะมันมีกฎหมายควบคุมเพราะบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะเอามาแถลงข่าวได้ ไม่สามารถที่จะเอามาพูดนอกสภาได้ ต้องพูดกันในสภา เพราะจะได้ทำการแก้ไข แต่วันนี้รัฐบาลกลับไม่สนใจนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น